เปิดภาพล่าสุดเมฆ วินัย ไกรบุตร หลังป่วยโรคเวรโรคกรรมมานานเป็นปี ล่าสุดแผลเป็นตามตัวเริ่มหายดีแล้ว เชื่อได้ว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับกรณีข่าวของนักแสดงชื่อดังอย่างเมฆ วินัย ไกรบุตร ที่ได้ป่วยเป็นโรคที่หายาก พบในเพียงหนึ่งในสี่แสนคนเท่านั้น ภายหลังทางด้านเมธก็ได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่เป็นระยะเวลานาน จนทำให้สภาพร่างกายดีขึ้น แผลเป็นตามตัวก็หายเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสามารถกลับมารับงานได้เหมือนเดิม แต่จู่ๆอาการก็กลับมากำเริบอีกครั้ง มีตุ่มขึ้นทั่วตามลำตัว เนื่องจากการใช้ชีวิตที่เสี่ยงของตนเอง จนทำให้กลับมาเห่อะขึ้นอีกครั้ง และต้องกลับเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นเดิม และเมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านเมฆ วินัย ไกรบุตร ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้น ได้ลดยาจาก หก เม็ด เหลือ สี่ เม็ด ได้กอดลูกและภรรยา โดยที่ไม่เจ็บแผล อยากให้มือกลับมาจับได้ตามปกติ ตอนนี้มันบวมจากผลของโรค ทำให้หยิบจับอะไรลำบาก ตอนนี้ก็ยังต้องดูแลตัวเองมากๆ เพราะเชื้อมันสามารถกลับมาขึ้นได้ตลอดเวลา และล่าสุดต้องบอกเลยว่า ขอแสดงความยินดีกับเมฆ วินัย ไกรบุตร หลังแผลจากตุ่มน้ำพองตามร่างกายของเจ้าตัวนั้น ได้หายเกือบไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่เหลือก็ต้องฟื้นฟูกันต่อไป อีกทั้งชาวเน็ตยังเข้ามาชมว่า หน้าของพี่เมฆ วินัยนั้นใสจนไม่เหลือรอยแล้ว ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ